สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเมนู ซุปมะเขือนะคะทุกคน ไม่ได้ใส่ปลาทูนะคะ ใส่แค่มะเขือนะคะ อ้าวตั้งดีๆค่ะตั้งกล้องมันนั่น อันนี้ปรุงแล้วนะคะ เราจะโขลกให้มันละเอียดหน่อย เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ อร่อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มา เทใส่จานกัน ทุกที่คือคอนเทนต์นะคะทุกคน ทำกับข้าวก็คือคอนเทนต์ ง่ายๆ ปึ๊บ อ่ะ มาดูกัน หน้าตาน่าทานขนาดไหน อร่อยมาก ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ปราศจากไขมันงดอาหาร ทอดนะคะ งดอาหารทอดน้ำมันนะคะ พวกแป้งน้ำตาลนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณค่ะ